แต่ว่าจะได้เข้าเล่น
Your team's turn to ban.
เกมนี้เราขอเล่นเมดได้ไหมอ่ะ เราขอไปเลนกลางนะ ยังไม่มีใครเลือกเลนกลางครับผม
Opponent's turn to ban.
ไปเลน dark คนล่างต้อง off เอ้ย คนล่างต้อง roam โอเค โอเค ครบ ครบ
Your team's turn to ban.
ไม่มีทะเลาะกัน auto win ไปเลย โอเค แบนไปเลยซา ต้า
Opponent's turn to ban.
เราจะเล่นมาจ้าครับผม เนี่ย ผมต้องการเล่นตัวเนี้ย
Your team's turn to pick.
ให้ผมก่อนปะ
Opponent's turn to pick.
มากล้าลมได้ไหม เพื่อน ขอดีๆ เอาดาวนะ
Your team's turn to pick.
มีอะไรส่งบอกด้วยอยู่ตรงไหนวะ โอเค โอ้ย โดนล้อเลี้ยว เราต้องยืนเลนเจอล้อเลี้ยวอ่ะ
Opponent's turn to pick.
เดี๋ยวลองดูวะ เรามี carry โหดอยู่คือเทวนาส โอ้โห มีกิวกอดอีกแล้ว เราจะเกิดไหมเนี่ย ย้อนก็มา ไวโอโป๊ก แก๊ก แก๊กนี่เจอทุกตาจริง
Your team's turn to pick.
มาดูโรมมิ่งของเราว่าเขาจะเล่นอะไร ซานิดก็มา ช้างหน้า ช้างหน้าเหรอ ใช่ไหม ช้างหน้าดิ ตัวนี้ก็ไหวอยู่นะ แต่เราไม่มีซีซีเลย
Opponent's turn to pick.
อันเล่นป่า ถ้าซูตอนมันสิงแล้วเราแปลงร่างเป็นผีมันจะได้ปะวะ มาครับ มาลองดูกันว่าเกมนี้จะเป็นไง กลับมาจ้าตัวแต่แรงโหดๆยาวๆของผม โอเคครับผมดูฟ้าให้ด้วย โอเคครับ ช่วยๆกันเนาะ
10 seconds remaining.
แจ็คดึงไปได้
Welcome to Arena of Valor.
มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV Pro League ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่มาไปด้วยกันไปกันสามคนนี้เลย แก้วเพื่อนแก้ว
Prepare to engage.
อุ้ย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  โอ้โหโดนดึงมาเลยครับ โอ้เจ็บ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 หนักเจ็บหนัก เจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้โหแก๊กมาตาแรก
I choose the path of
ดึงครั้งแรกมันอย่างแม่นเลยว่ะ
flame.
โอ้โหเจ็บ เป็นไงบ้างเฮ้ยแก๊กตายนะเอาแก๊กตายนะเอาสวย
Blood.
เอา เรา skill หาใครวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้ 2 ตัวว่ะสวยเพื่อน กลับบ้านก่อนละครับเราเพื่อความปลอดภัย
There will be no mercy.
เกือบไปแล้วแต่เลนล่างไม่มีใครดู แดงไม่มีใครดู เฮ้ยป่ามันมาวะเนี่ย เดี๋ยวขอลากให้ก่อนสักนิดนึง ถอยเพื่อนถอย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 
My vengeance will be sweet and complete.
พอดีเราลากมาให้โด โอ้โห error
An enemy has been defeated.
solo queue อ่ะ
I will reclaim what is rightfully mine.
โอ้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  slow
An ally has been defeated.
ยังไม่มีวงอ่ะดิ โอ้เราไม่ได้ไปเติมว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ใครมาวะเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ flicker ก่อนละ ขอโทษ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 ไม่ได้มาไม่ได้มาเราต้องออกตัดเลือดกันเราเลี้ยว
The crimson flame shall light my way.
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ
Simply scrumptious.
เฮ้ยเทวนัทเป็นไรอ่ะ อย่าดึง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 อุ้ย อุ้ย ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
Crimson wave.
มาเมียนติแล้วเพื่อน
I choose the path of ash and Flame.
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
โอ้โหรอเลี้ยวมาปิดฉาก
An ally has been defeated.
Attack!
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ได้ว่ะได้ว่ะ
Retreat!
เออเลอร์ไม่เคลียร์กลางให้หน่อยหรอ
There will be no mercy.
เรายัง assist ช่วยเพื่อนได้ครับผม ต่อ damage ไปทีเล็กๆน้อยๆโอเค อีก900บนเป็นไงบ้าง บนเออเลอร์เรากดยับครับ เฮ้ย
My vengeance will be sweet and complete.
โจมตีเลยดีกว่า มา
Onslaught.
เฮ้ย ทีมนู้นเขาไม่เล่นกันหรอ
Ultimate.
เฮ้ย ชนะ บาย
Your team has destroyed a tower.
auto win ไม่ทะเลาะกันอย่างนี้ก็ auto win นะครับ
I will reclaim what is rightfully mine.
Attack the enemy. Rally! Violet.
มาดิ
Crimson Wing.
ใจตรงกันเว้ยตื้อ
I choose the path of ash and flame.
Keep an eye on Attack.
เอากลางดีกว่า เอากลางดีกว่า
Rally!
There will be no mercy.
เอาไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปไหนกันน่ะ
Scattered like
โอ้โห ตายฟรีเลยอะ เราก็นึกว่าจะเข้า
Your team has destroyed a tower.
เอาโดนซะงั้น
An ally has been defeated.
เทลเราโดนล้วง โอ้โห
Bloodbath.
error 5-0 แล้วอะ บนนั่นน่ะ บนนั่นน่ะ
Retreat! Keep an eye on the tower!
เราจนกว่าเพื่อนเลยมั้งเนี่ย 2,300 โอ้จริงด้วย
The crimson flame shall light my way.
การหลบแบบ dynamic
Shut down.
เฮ้ย
Keep an eye on the tower.
I will reclaim what is rightfully mine.
Pursue the enemy. Violet.
Your tower has been destroyed.
ไม่น่าเข้ามาเลยกู อ้าวดูดเลือดไม่ขึ้นดูดเลือดไม่ขึ้นดูดเลือดไม่ขึ้น
An enemy has been defeated.
เออ สวย ดีนะมีตัดเลือดไว้ทัน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
I choose the path of ash and flame.
Enemy ultimate.
เออเอาดิ
Crimson wave.
เออ
Shut down.
เออ สวย
Double kill.
นึกว่าจะไม่ทุบซะแล้ว โอ้โห ทีมเขาแยกดัน แล้วมีตัวที่แยกดันดีซะด้วย
My vengeance will be sweet
ต้องลงมาครับ ต้องลงมา
and complete.
An enemy has been defeated.
ได้อยู่โอ้ได้ เออ สโลว์ให้แล้ว
Simply scrumptious.
อือหือ นิดเดียว
Scarlet Sickle.
อืม ได้วะเฮ้ย
The crimson flame
ฝั่งนู้น
shall light my way.
อ้าว เจ็บนะน่ะ เอา
Rally! Clear minions in Dragon Lane.
เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เราต้องไม่ไปเคลียร์เลนแล้ววะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย ล้าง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 
Double kill. Executed.
อ้าวไวโอตาย เพราะอะไรวะ
There will be no mercy.
Hold them I'll take the tower.
I choose the path of ash and flame.
นี่นะครับตัวไต่แรงของผมมาจ้า
Sickle.
เมดที่พูดเพราะที่สุดในโลก ไม่ถามเลยเลยว่าอะไร มาจ้า โอ้ยโดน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 
Children.
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ไม่ช่วยเพื่อนก่อนเหรอ
An ally has been defeated.
ไม่ได้สักตัวอุตส่าห์ฟิกเกอร์เข้ามาเอ้ยได้ตัวหนึ่ง
Enemy. An enemy has been defeated.
ไม่ได้แล้ว
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
My vengeance will be
ทีมนี้เล่นดีว่ะ
and complete.
โอ้ยยืนซอยป้อมแบบฟรีๆ 20-10
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
สวยได้เว้ย ขอบคุณที่สับให้
Oh, better.
You have defeated an enemy.
อุ้ย เกือบ
Shut down.
สวย
An enemy has been defeated.
มีเกิดไหมไม่มี
The crimson flame shall light my way.
An enemy has been defeated.
ฝั่งนู้นน่าจะมีทะเลาะกันบ้างนะ แก๊ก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 
Crimson wave.
มาสิ
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower.
All enemy towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาดิซับ
An enemy has been defeated.
เอาปะล่ะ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 
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ได้ตัวหนึ่งเว้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
Ultimate.
Ultimate. Double kill.
จบง่ายๆเลยครับ ก็มีทีมดีเนาะมีชัยไปกว่าครึ่ง ครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดี